รอว่าเมื่อไหร่โควิดจะหาย พื้นก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่าโอเคค่ะ เด็กๆ สวัสดีคุณครูพร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะ คุณครู ใครนั่งเฉย ใครนั่งเฉย อ่าสวัสดีค่ะเพื่อนๆ พร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองที่พาเด็กๆมาเรียน สวัสดีค่ะ อ่า เวลาสวัสดีเอามือพนมขึ้นมาสวยๆแบบนี้นะคะ ขึ้นมาสวยๆแบบนี้มั่นใจเลย เวลาเราไหว้นะคะ ไม่ต้องแบบเขินแบบนี้นะ เวลาไหว้นะคะ การไหว้นะเป็นเอกลักษณ์ของไทยเรานะคะ ต่างชาติเนี่ยชอบมากเลยเวลาเห็นคนไทยไหว้นะเป็นเอกลักษณ์ที่ดีงามของคนไทยนะคะ เอาใหม่นะ พนมมือขึ้นสวยๆ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ และผู้ปกครองที่พาเด็กมาเรียนพร้อมกันนะคะ แล้วก้มหัวลงนะ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะ เก่งมากค่ะ อ่ะ มาร้องเพลงทักทายกันเลย สองเพลงเลยนะคะ ต่อกันเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีคุณครูที่รัก หนูจะตั้งใจอ่าน
เรียนตามเช้า
วงเ
ตามเช้าเรามา
รียน
เรียนเรียนเรียน
เรา วันนี้พบกันสุขใจกันฉันไปพบเธอ
จานจาน นะ พวก เรา ลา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 
ลาลาลา
ลาลาลา
เยี่ยมเลย คุณยาทำโอลันลาน่ารักมากเลยเนี่ยคุณยาทำใหม่สิลูก คุณยาทำโอลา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 โอลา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 โอ้โห สุดแขนสุดมือเลยเยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะ กิจกรรมวันนี้ เอ๊ะคุณครูอ้อม
กระดาษสีค่ะ
โอเค กิจกรรมวันนี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆพบกับคุณครูแอนในกิจกรรมเสริมทักษะนะคะ
มีสิ่งใจด้วยเหรอ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่าเด็กๆคะวันนี้กิจกรรมเสริมทักษะนะคะ เด็กๆพบกับคุณครูแอน เด็กๆเตรียมใบกิจกรรมไว้ก่อนเลยอ่าชุดกิจกรรมนะคะ เด็กๆ ที่เป็นรูปบ้านนะคะ เหมือนของคุณครูแอน แล้วก็วันนี้เราจะใช้สีไม้นะคะ เพราะว่าเป็นรูปเล็กนะคะ เด็กๆอ่าใครเตรียมเสร็จแล้วยกขึ้นมาให้ครูแอนหน่อย โอเคให้เวลาสองนาทีอยู่ในชุดกิจกรรมนะคะเด็กๆแล้วก็สีไม้นะคะ วันนี้เป็นรูปเล็กเราจะใช้สีไม้โอเคเตรียมเสร็จแล้วเด็กๆวางไว้ก่อนเลยเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมเตรียมความพร้อมกันก่อนว่าเด็กๆพร้อมจะเรียนกับคุณครูแอนหรือยังเอามือแตะผม เอามือแตะไหล่ เอามือแตะอก เอามือวางไว้ที่ตัก เอามือแตะผม เอามือแตะไหล่ เอามือวางไว้ที่ตัก เอามือจับผมจับผมจับผมช่างดูหน้าดมหน้าดมจริงๆเอามือแตะไหล่แตะไหล่แตะไหล่ช่างดูไฉไลไฉไลจริงๆเอามือแตะอกแตะอกแตะอกช่างดูตลกตลกจริงๆมือวางที่ตักช่างดูน่ารักน่ารักจริงๆนั่งตัวตรงๆเลยเดี๋ยวไปพบกับคุณครูพอพอจะแชร์สไลด์นะ อ่าทำสมาธิรอเลยสมาธินับหนึ่ง สมาธินับสอง สมาธินับสาม สมาธินับสี่ สมาธินับห้า สมาธินับหก สมาธินับเจ็ด สมาธินับแปด สมาธินับเก้า สมาธินับสิบ โอเคเด็กๆยืดตัวตรงๆเลย ไม่ขึ้นค่ะ ได้ไหมครู โอเคนะระหว่างที่เด็กทำสมาธิเดี๋ยวสไลด์คุณครูแอนก็ค่อยจะขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆ โอเค เมื่อกี้ขออภัยนะคะเด็กๆอ่าเด็กๆดูสไลด์ที่หน้าจอเลยค่อยๆลืมตาช้าๆแล้วก็ดู ภาพที่หน้าจอนะวันนี้ ให้เด็กๆทำไปพร้อมกับคุณครูแอนนะคะเด็กๆให้ทำพร้อมกับคุณครูแอนก่อนแล้วค่อยไปทำของตัวเองนะ วันนี้ช่วยครูแอนทำก่อนวันนี้ครูแอนทำไม่ได้เลยอ่ะเด็กๆเด็กๆต้องช่วยครูแอนแล้วล่ะ เดี๋ยวครูแอนจะอ่านคำสั่งให้เด็กๆฟังก่อนนะ ให้เด็กๆ ตามหาภาพบ้านที่มีลักษณะตามแบบที่กำหนดให้โดยวงกลม ล้อมรอบภาพและระบายสีให้สวยงามอ่า เด็กๆช่วยครูแอนทำก่อนนะเด็กๆค่อยทำของตัวเองกติกาวันนี้ของเราให้วางใบเสริมทักษะไว้ก่อนแล้วก็ดูที่หน้าจอตาดูที่หน้าจอหูฟังคุณครูแอนอ่าเด็กๆมาดูเลย วันนี้เขาให้ดู บ้านนะ เด็กๆสังเกตบ้านหลังข้างบนสุดเลยเห็นไหมคะ บ้านมีลักษณะเป็นยังไงหลังคาเป็นสามเหลี่ยม ตัวบ้านเป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็มาประกอบกันใช่ไหมคะ มีหน้าต่างสองบาน มีประตูด้วยตรงกลางอ่าเด็กๆดูแนวนอนดูดูแถวที่หนึ่งนะแถวที่หนึ่งแถวที่หนึ่งเด็กๆดูรูปเมาส์นะคะ เด็กๆเมาส์เมาส์คุณครูพลอย แถวแนวนอนคือแนวยาวนะคะ แนวอ่าครูแอนให้ดูแนวนอนอ่าเด็กช่วยครูแอนนับหน่อย ใครจะช่วยครูแอนนับหน่อยว่ามีบ้านทั้งหมดกี่หลังอ่าเปิดไมค์เลย ช่วยครูแอนนับหน่อย
ประตู
โอเค นับพร้อมกันนะคะหนึ่งสอง
สอง
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แป
แป
ด
ดเก้าโอเคค่ะเด็กมีบ้านทั้งหมดเก้าหลังนะเด็กๆบ้านไหนหลังไหนสมบูรณ์ที่สุดคะเด็กๆอ่ะเด็กๆช่วยครูแอนหน่อยบ้านหลังไหนคะหลังที่หนึ่งหลังที่สองหลังที่สามหลังที่สี่หลัง
เลย
ที่ห้าหลังที่หกหลังที่เจ็ดหลังที่แปดหลังที่เก้า
ไม่ไม่มีประตูด้วย
หลังที่เจ็ดครับ
โอ้โหเก่งมากเลยค่ะหลังที่เจ็ดใช่ไหมคะครูแอนได้ยินเสียงอ่าเห็นไหมคะครูแอนก็วงกลมเป็นสีแดงแบบนี้เลยหลังที่เจ็ดอ่าเด็กๆสังเกตดูนะมันจะเป็นหลังคาสามเหลี่ยมแล้วก็ตัวบ้านเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ย
เก่ง มีแต่หน้าต่าง
ก็ยาวเดียวอ่ะ
แบบนี้ แบบนี้คือหลังที่สมบูรณ์นะคะเด็กๆอ่าเด็กๆมาดูแถวที่สองแถวที่สองมีบ้านทั้งหมดกี่หลังเด็กช่วยครูแอนนับหน่อยหนึ่
หนึ่งสอง
ง สองสาม
สาม สี
สี่
่
ห้า
ห้า หก
อ๋อนะ
เจ็ด
เจ็ด
แป
แป
ด
ดบ้านทั้งหมดแปดหลังหลังหลังที่เท่าไหร่สมบูรณ์นะคะอ่าเด็กๆดูนะหลังที่หนึ่งหลังที่สองหลังที่สามหลังที่สี่หลังที่ห้าหลังที่หก
หลังที่สามครับ
หลังที่เจ็ดหลังที่แปด
ที่สี่ครับที่สามค่ะ
หลังที่เท่าไหร่นะอีกทีนึงค่ะ
หลังที่สองค่ะ หลังที่สี่ครับ
โอเคครูแอนได้ยินเสียงหลังที่สามกับหลังที่สี่อ่าเก่งมากเลยเด็กๆเก่งมากเลยค่ะรู้จักการสังเกตยอดเยี่ยมมากเลยอ่ามาดูแถวต่อมาเด็กๆช่วยครูแอนนับก่อนนะหนึ่ง
สอ
สอง
ง
สาม
สาม สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด แป
แปด
ด เก้า อ่าเด็กๆหลังไหนสมบูรณ์คะ
มี มีอันที่อัน อันที่เจ็ดกับอันที่หนึ่งครับ
อ่าเอาโอ้โหได้ยินมาแล้วว่าเดี๋ยวนะครูแอนขอดูอีกหนึ่งรอบหลังที่เท่าไหร่นะ
หลังหลังที่
หนึ่งกับเจ็ดครับ
เจ็ดค่ะ หลังที่หนึ่งค่ะ
โอเคได้ยินว่ามีหลังที่หนึ่งกับหลังที่เจ็ดอ่ามาดูนะว่าเด็กๆจะถูกทำถูกต้องไหมอ่ามาดูเฉลย
ที่
โอเค ถูกต้องค่ะเด็กๆยอดเยี่ยมมากเลยเด็กๆรู้จักการสังเกตอ่ะ เห็นไหมคะเริ่มจะเพิ่มมาเรื่อยๆแล้วบ้านเรา อ่ามาดูข้อต่อไปเอาช่วยครูแอนนับหน่อย
หนึ่งสอง
สอง สาม สี
สี่
่ ห้า
ห้า
ห
ห
ก
ก เจ
เจ็็ด
ด
แป
แปด
ด
เก้า
เก้าโอเคค่ะหลังที่ไหนคะหลังที่เท่าไหร่เอ่ย
ที่หก ที่หกกับ สี่หกกับสี่ครับ
โอเคได้ยินว่ามีหลังที่สี่กับหลังที่หกโอเคค่ะเดี๋ยวครูแอนถูกไหมเอ่ยอ่าวงกลมโอเค ถูกต้องค่ะยอดเยี่ยมมากเลยเก่งมากเลยค่ะเด็กๆอ่ามาดูข้อต่อไป อ่าช่วยครูแอนนับอีกหน่อยหนึ่
หนึ่
ง
งสอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก เจ็ด
หก
แปด
เจ็ด
เก้า
แปด เก้า
สิบ
อ่าหลังที่เท่าไหร่คะอ่ามาดูดีๆนะดูดีๆ
หลัง หลังที่เจ็ดครับ
ไม่ได้ยินเลยหลังที่เท่าไหร่นะ
หลังที่เจ็ดครับ
โอเคหลังที่เจ็ดใช่ไหมคะถูกต้องค่ะยอดเยี่ยมมากเลยเก่งมากเลยค่ะมาดูข้อสุดท้ายกัน อ่าเด็กๆสังเกตนะข้อนี้อาจจะยากนิดนึงเพราะมีคล้ายๆกันด้วยนะอ่ะมานับช่วยครูแอนก่อนเลยหนึ่ง
สอ
สอง
ง
สา
สองสาม
ม สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปดแปด
เก้
เก้า
เจ็ด เก้า
มีทั้งหมดเก้าหลังค่ะเด็กๆสังเกตเลยว่าหลัง
เก้า หนึ่ง
มีหนึ่ง
ที่เท่าไหร่สมบูรณ์คะ
มีหนึ่งกับ
หนึ่งกับเท่าไหร่เอ่ยมีสองหลังนะข้อนี้มีสองหลัง
ห้าครับ หลังที่ห้ากับหลังที่หนึ่งค่ะมีหนึ่งกับห้าครับ
โอ้โหได้ยินว่ามีหลังที่หนึ่งกับหลังที่ห้าถูกต้องค่ะยอดเยี่ยมมากเลยแล้วทีนี้ครูแอนก็จะระบายสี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 ทั้งหมดเลยนะไม่ออกนอกกรอบนะเห็นไหมคะระบายสีเฉพาะหลังที่ เราวงกลมนะคะเด็กๆโอเคค่ะแล้วทีนี้รอบนี้ถึงตาเด็กๆแล้วเด็กๆหยิบใบกิจกรรมของเด็กๆขึ้นมาแล้วทำเลยค่ะ วันนี้เราใช้สีไม้นะคะเพราะว่าเป็นรูปเล็กอ่าระบายสวยๆเหมือนของครูแอนเลย
ไม่สิ
รูปที่หนึ่ง
ใช่ค่ะใช้สีไม้นะเพราะว่าเป็นรูปเล็กเดี๋ยววันอังคารเราจะใช้สีเทียน
นี่ไง
อ่าระบายให้อยู่ในกรอบสวยๆเลยเด็กๆอย่าลืมทำเสร็จแล้ว เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ชั้นด้วยนะเดี๋ยวเวลาคุณครูแอนคุณครูพลอยคุณครูพลอย
ไป
คุณครูอ้อตรวจนะคะจะได้รู้ว่าเป็นของใครอ่า
ไม่ได้ไปแล้วเหรอ
ใครเข้ามาใหม่หยิบใบกิจกรรมขึ้นมาทำไปพร้อมกับเพื่อนๆเลยค่ะ เด็กๆยอดเยี่ยมมากเลย โอ้โหวันนี้เด็กๆมาเยอะเลย ใครยังไม่เปิดกล้องเปิดกล้องให้ครูแอนเห็นหน้าเลยจะได้หายคิดถึงกันค่ะ เด็กๆอาจเติมตัวเลขก็ได้นะลูก จะได้ทำง่ายๆวงกลมตัวเลขแล้วก็ วงกลมบ้านแล้วก็เติมตัวเลขข้างบนรูปบ้านก็ได้นะคะ ฝึกการเขียน ตัวเลขการนับจำนวนรู้ค่าตัวเลขด้วย โอเคระหว่างที่เด็กๆทำงานเดี๋ยวครูแอนจะร้องเพลง ให้กำลังใจเด็กๆนะคะหนึ่งเพลงอ่ะเมื่อวานครูแอนแอบได้ยินนี่เด็กๆร้องเพลงนี้ได้ด้วยยอดเยี่ยมมากเลยเพลงนับเลขของครูแอน หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบ นับอีกที นับอีกทีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบ จำให้ดีจำให้ดีอ่าจะร้องให้อีกหนึ่งรอบนะคะ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดละเก้าสิบมีทั้งแปดละเก้าสิบ นับอีกที นับอีกทีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดละเก้าสิบมีทั้งแปดละเก้าสิบ จำให้ดี อ่า เดี๋ยวครูพลอยจะปักหมุดเด็กๆนะว่าเด็กๆทำไปถึงไหนแล้วอ่าปักหมุดทีละคนเลย โอเค ท่านครูเก่งมากเลยครับยอดเยี่ยมมากเลย ไปเสร็จหรือยังลูก โอเคค่ะทำต่อไปค่อยๆทำนะลูก โอเคโมตองสุดยอดมากเลยครับจับดินสอได้ถูกต้องครับเก่งมากเลยยอดเยี่ยมมากเลยครับโมตอง โอ้ใส่เสื้อหน่วยอาเซียนด้วยใช่ไหมคะครูพลอย
ประเทศอะไรลูกประเทศอะไร
<laughs> ยอดเยี่ยมมากเลยครับโมตองใครซื้อให้ครับโมตอง รวมกัน <laughs> สิบประเทศเลยใช่ไหมคะยอดเยี่ยมมากเลย
นะนักบี
ดูด้วย
อ่าครูอ้อดูด้วยค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ
<laughs>
นี่พ่อเอาผลงานเด็กมาโชว์ไว้ในห้องนะ
โอ้โหน้องมิ้มเสร็จแล้วใช่ไหมคะ โอเคน้องมิ้มเปิดไมค์หน่อยลูก
ค่ะ
โอเคเสร็จแล้วใช่ไหมครูแอนขอดูใกล้ๆหน่อยลูก อ่าชูไว้ก่อนนะ แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวครูแอนตรวจให้แป๊บนึง โอเคเก่งมากเลยค่ะน้องมิ้มยอดเยี่ยมมากเลยค่ะสุดยอดมากเลยค่ะทำถูกหมดเลย
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะรอสักครู่นะคะน้อง น้องปุญญาโอเคปุญญาชูให้ครูแอนดูหน่อยลูกใกล้ๆก็
ไปใกล้ไปใกล้ ไปใกล้โทรศัพท์
ขอครูแอนดูหน่อย
แล้วก็ดูสูง ใกล้อีก
โอเคนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวครูแอนตรวจก่อน โอเคเก่งมากเลยค่ะปุญญายอดเยี่ยมมากเลยขอบคุณค่ะเก่งมากเลยค่ะ
ใกล้
สุดยอดมากเลย โอ้โห เลออนก็ตั้งใจมากเลยครับ ยอดเยี่ยมมากเลยเลออน สุดยอดมากเลยค่ะ
แล้วเสร็จแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวครูแอนขอดูหน่อยเลออน ค้างไว้ก่อนนะ
ให้ไปสูงสูง สูงวันนี้แหละค่ะ
โอเค เลออนทำถูกต้องทั้งหมดเลย ยอดเยี่ยมมากเลยครับ เก่งมากเลยขอบคุณครับ
คุณครับ
เลออน
อืม
โอ้โห เป่าตังเก่งมากเลย ค่อยๆทำไปนะลูก ทำเสร็จแล้วสามารถบอกครูแอนได้นะ โอ้โห มัตยาเก่งมากเลยค่ะ ทำเองเลย สุดยอดมากเลยค่ะ น้องเกลือก็เก่งมากเลยค่ะ วันนี้ทำงานได้นานขึ้น ทำงานได้นิ่งขึ้น ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ โอ้โห น้องเขื่อนก็เก่งมากเลยครับ อ่า ไม่ต้องรีบนะ น้องเขื่อนครูแอนรอได้ลูก เด็กๆทำงานเอง คุณครูแอนก็ดีใจ เด็กๆจะได้พร้อมเป็นพี่อนุบาลสอง อย่าลืมเขียนชื่อตัวเองด้วยนะลูก หัวกระดาษจะมีตรงเขียนชื่อด้วย เขียนชื่อแล้วก็อนุบาลหนึ่งทับสามด้วย เวลามาส่งคุณครู คุณครูแอนก็จะได้ดูให้อีกหนึ่งรอบ
พอเลย
อ่าสำหรับใครที่จะมาส่งผลงานของคุณครูจุ๋มสามารถมาส่งได้เรื่อยๆนะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เวลามาส่งงานรบกวนคุณพ่อคุณแม่โทรหาครูแอนหรือครูอ้อก่อนก็ได้นะคะ โอ้โห น้ำมนต์เก่งมากเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ สักครู่นะคะ โอเคค่ะ ชูไว้นิ่งๆลูก เดี๋ยวครูแอนขอดูหน่อย
องอัน
หนูระบายผิดไปสองอัน
โอเค เก่งมากเลยค่ะ น้องเกลือยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ถูกต้องทั้งหมดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวยๆ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห วายสวยมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ อาล่าอยู่ไหนเอ่ย
ค่ะ
โอเค คาร่าให้ครูแอนดูนิ่งๆก่อนลูก อ่าแป๊บนึงนะ เดี๋ยวครูแอนขอดูงานให้ก่อน
มาเสร็จแล้วค่ะ
อ่ารอแป๊บนึงลูก โอเค คาร่าถูกต้องทั้งหมดเลย เก่งมากเลยค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะก่อนเลิกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ โอเค รอสักครู่นะครับ น้องเขื่อน โอเค น้องเขื่อนครูแอนขอดูหน่อยลูก อ่า ชูไว้นิ่งๆครับ ขออนุญาตดูก่อน โอเค เก่งมากเลยครับ น้องเขื่อนทำถูกต้องทั้งหมดเลย ยอดเยี่ยมมากเลยครับ ตบมือให้เลย ขอบคุณครับ ค่อยๆระบายสีนะลูก อย่าให้ออกจากกรอบนะ ถ้าออกจากกรอบก็จะไม่สวย สีก็จะไปโดนช่องอื่นนะคะ โอ้โหครูแอนแอบเห็นแทนคุณแทนคุณตินภพเพื่อนเขาเหลาสีเองด้วยนะลูกใช้เองต้องเหลาเองต้องทำเอง สุดยอดมากเลย มีกบเหลาสอตัวเล็กๆเห็นไหมคะ แล้วเขาก็เหลาสีเอง หมุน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 เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือด้วยนะลูก จะได้เก่งๆ สักครู่นะคะ แทนคุณอ่าชูไว้นิ่งๆลูก โอ้โห ทำถูกต้องทั้งหมดเลย เก่งมากเลยค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลย ตบมือให้เลยค่ะ
น้องเสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ มัธยา โอเค ช่วยนิ่งๆก่อนลูก จับกระดาษนิ่งๆก่อนอ่าให้ครูแอนดูหน่อย โอเค เก่งมากเลยค่ะ ทำถูกต้องทั้งหมด ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะตบมือให้เป็นกำลังใจเลย
น้องน้ำมนต์ค่ะ
โอเคค่ะ รอสักครู่ค่ะ โอเคค่ะ น้ำมนต์ชูไว้นิ่งๆก่อนลูก ค่ะ ไว้ก่อน เดี๋ยวครูแอนขอดูก่อน
อ่าไปแบบนี้นะ อาจจะ
โอ้โห ถูกต้องทั้งหมดเลย ขอบคุณค่ะน้ำมนต์ยอดเยี่ยมมากเลยตบมือให้เป็นกำลังใจเลย ขอบคุณค่ะ
น้องเอลินเสร็จแล้วค่ะ
รอสักครู่ค่ะ หมดต้องรอก่อนนะลูก เดี๋ยวครูแอนดูให้เอรินก่อนนะ ให้น้องเอรินก่อน โอเค เอรินเก่งมากเลยค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลยตบมือให้เป็นกำลังใจเลยค่ะทำถูกต้องทั้งหมดเลย โมตองกล้องมาอยู่ที่โมตองแล้วครับ
เออติดเสร็จแล้วครับจับสองข้างเลย
อ่า แป๊บนึงนะโมตองครูแอนขอดูก่อน
เสร็จแล้วครับบอก
โอเคโมตองทำถูกต้องทั้งหมดเลย ยอดเยี่ยมมากเลย ขอบคุณครับ เก่งมากเลยครับ ยานินค่ะรอสักครู่นะยานิน โอเคยานินถือไว้นิ่งๆนะลูก โอเคยานินทำถูกต้องทั้งหมดเลย ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะยานินเก่งมากเลยค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวใครนะเมื่อกี้บอกครูแอนเปิดไมค์บอกเลยลูก
เสร็จแล้วครับ
โอเคติวเตอร์สักครู่นะคะอ่าติวเตอร์ถือไว้นิ่งๆลูก โอเคติวเตอร์เก่งมากเลยครับทำถูกต้องทั้งหมดเลย ยอดเยี่ยมมากเลยครับ ขอบคุณครับ
ผม ครับผม
โอ้ครับเก่งมากเลยติวเตอร์ เดี๋ยวค่ะอีกเป๋าตังใช่ไหมลูก โอเคเป๋าตังถือไว้นิ่งๆก่อนนะเดี๋ยวครูแอนขอดูก่อน โอเคเก่งมากเลยค่ะเป๋าตังถูกต้องทั้งหมดเลยยอดเยี่ยมมากเลยค่ะยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เมื่อกี้ครูแอนเห็นน้องออโต้ใช่ไหมลูก ออโต้อยู่ไหนเอ่ย โอเค ออโต้ถือไว้นิ่งๆก่อนครับ
อ่าซื้ออ่าสวัสดีคุณครูครับ
สวัสดีคุณครูครับ
ครับสวัสดีครับ ออโต้ถือผลงานไว้ก่อนลูกให้ครูแอนดูหน่อย โชว์ผลงานหน่อยครับ โอเค เก่งมากเลยครับ ออโต้ถูกต้องทั้งหมดเลย
ครับ
ยอดเยี่ยมมากเลย ตบมือให้เลยครับ ออโต้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับปรบมือบายบาย
ยังอย่าเพิ่งยังไม่ไปยังไม่จบ
แป๊บหนึ่งครับ ออโต้ เดี๋ยวเรียนต่อกับคุณครูพ่ออยู่ลูก โอเค ให้เด็กๆ ให้เวลาเด็กๆอีกสองนาที
ฝนตก
โอเค มากี มากีโชว์ผลงานก่อนค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ โชว์ผลงานด้วยค่ะ แอนขอดูหน่อย โอเค เก่งมากเลย มากีทำถูกต้องทั้งหมดเลย ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ตบมือให้เลย
ขอบคุณค่ะครูแอน
ค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ มีใครยังไม่ได้โชว์ผลงานบ้างลูกเสร็จแล้วสามารถเปิดไมค์บอกได้นะ โอเค เด็กๆแสดงว่าวันนี้เด็กๆทำงานเสร็จทันเวลายอดเยี่ยมมากเลย วันนี้ครูแอนตบมือให้เป็นกำลังใจเด็กๆทุกคนเลยค่ะ เก่งมากเลย ยกนิ้วโป้งให้เลยค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลย อ่าเด็กๆทำงานเสร็จแล้วเด็กๆเก็บผลงาน ใส่ไว้ในแฟ้มเองเลยนะคะ ในซองสีขาวๆใสๆนะลูก แล้วก็เขียนชื่อตัวเองด้วย ชั้นอนุบาลหนึ่งทับสามเวลามาส่งคุณครูแอนจะได้ รู้ว่าเป็นของใคร เด็กๆไปพักได้เลยค่ะ วันนี้เก่งมากเลย ทำงานเสร็จทุกคนเลย ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ อ่า ไปพักดื่มน้ำ หรือใครจะทำธุระส่วนตัวเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำเลยแล้วมา